สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นายก เป็นประธานพิธีฌาปนกิจ สุมณฑา บุญคุ้ม บก.โต๊ะข่าวการเมือง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดพระพร่วงประสิทธิ์ สุขาภิบาล ห้า เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ นางสาวสุมณฑา บุญคุ้ม บรรณาธิการโต๊ะข่าวการเมือง เครือมติชน และผู้สื่อข่าวอาวุโส หนังสือพิมพ์ข่าวสด ประจำทำเนียบรัฐบาล ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ ห้าสิบแปด ปี นายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความอาลัย พร้อมมอบกำลังใจแก่ครอบครัวของผู้วายชน โดยมีผู้บริหารเครือมติชนและข่าวสด ร่วมในพิธีจำนวนมาก อาทิ นายสุริวงค์เอื้อปฏิภาณ รองประธานบริษัทมติชนจำกัดมหาชน และบรรณาธิการกองบรรณาธิการข่าวสด นายวรศักดิ์ประยูรสุข รองประธานบริษัทและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ นายนฤตเสกธีระระ บรรณาธิการกองบรรณาธิการมติชน และนายวุฒิเทพเตชะพัฒน์ บรรณาธิการบริหารกองบรรณาธิการข่าวสด พิธีเป็นไปด้วยบรรยากาศสงบ และเต็มไปด้วยความอาลัย โดยมีบุคคลสำคัญจากแวดวงการเมืองและสื่อมวลชน ร่วมไว้อาลัยอย่างคับคั่ง อาทิ นายธงทองจันทรางศุ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรี คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย นายยงยุติยภัยรัตน์ อดีตประธานรัฐสภา นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นายสุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร นอกจากนี้ยังมีญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน และสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนักข่าว เดินทางมาร่วมส่งผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอาลัย และรำลึกถึงคุณงามความดี ที่เธอได้สร้างไว้ในแวดวงสื่อมวลชนตลอดชีวิตการทำงาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ